สวัสดีค่ะ นิ้ง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีตุลประจำวันที่ 22 ถึง 28 สิงหาคม 2565 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ภาพรวมเกี่ยวกับปัญหาอุปสรรค การที่ชาวตุลนะคะ ต้องฟันฝ่าเรื่องของความเครียดความกดดัน ดูซิว่าเราเนี่ยจะใช้ความรู้ความสามารถนะคะ ในการตัดสินใจ ในการที่ใช้ความเด็ดขาด ความพยายามเหล่านั้นนะคะ จะนำไปสู่ความสำเร็จหรือไม่นะคะ การงานในสัปดาห์นี้เหมาะกับการใช้ความคิด ใช้เหตุผลประกอบกันนะคะ เพื่ออธิบายหรือว่าเพื่อจัดแจงเรื่องของอาชีพการงานนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเด่นกับอาชีพครูบาอาจารย์ ท่านที่ต้องใช้ความรู้ในศาสตร์เฉพาะทางนะคะ เรื่องของวิทยาศาสตร์ การใช้ตรรกะ การทำงานใช้ถ้อยคำใช้คำพูดกับคนรอบตัวอย่างมีเหตุมีผล ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ ในบรรยากาศการทำงานที่ดี การเงินในสัปดาห์นี้นะคะ ใครที่มีการลงทุนเรื่องของการเล่นหุ้น ต่างๆนะคะ ก็ต้องมีการศึกษาข้อมูลพื้นฐานให้ดี มีการใช้เหตุและผลเข้าประกอบ ก็จะสร้างเงินสร้างรายได้ให้กับชาวตุลได้ เรื่องของสุขภาพนะคะ ใครที่ป่วยนะคะ ก็จะมีเกณฑ์ที่สุขภาพฟื้นคืนได้ง่าย บางรายระวังเกี่ยวกับโรคกระดูกนะคะ อาจจะต้องมีการกายภาพบำบัดรักษาเกิดขึ้น เป็นคุณเองหรือคนในครอบครัว คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ ยังไม่เด่นกับการเริ่มต้นรักใหม่ อาจจะต้องยุ่งๆกับเรื่องการเรียนการทำงานเรื่องส่วนตัวอยู่นะคะส่วนท่านที่มีคู่แล้วสัปดาห์นี้เกี่ยวกับการพูดคุยนะคะ อาจจะมีเรื่องให้ตัดสินใจ มีการเดินต่อหรือมีการแยกทางกันเพราะความจำเป็นบางอย่างเกิดขึ้นได้ในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ